I believe we can fly up in the sky. One day we may just be able to touch down on the star. Of the road we have to go, the road is path we shall proceed until the
ใครที่กำลังมองหา ID ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีวัยรุ่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะคลิปนี้เราอยู่กับ God Usopp ไม่ใช่ฟิล์ม Red นะครับผม God Usopp บุกถล่ม Onigashima เกือบพูดฟิล์ม Red เพราะแม่งเหมือนกันนะครับผม <laughs> เพราะแม่งคล้ายกันแต่ว่าคล้ายไม่คล้ายเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมแล้วก็ผมก่อนตอนตัวละครนี้ออกมานะครับผมนะผมปรามาสเขาไว้เยอะมากๆเลยนะครับมาดูว่าเล่นจริงเขาจะเก่งหรือเปล่านะนะครับผมนะมาดูกันก็เป็นวิ่งฟ้านะครับผมเป็นสายวิ่งฟ้าคล้ายๆกับ God วิ่งแดงเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า skill เขามีอะไรบ้างนะครับ skill หนึ่งก็คือกระสุนดาวเขียวหญ้านิทรา skill นี้นะครับผมว่าปล่อยออกไปจะปล่อยดอกไม้ลงมาที่พื้นนะครับผมถ้าศัตรูอยู่ในระยะใกล้นะครับผมหรืออยู่ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะโดนทำให้ติดสถานะหลับนั่นเองนะครับ ผม นิทราหญ้านิทราจะไม่ศัตรูหลับนะครับผมหลับยาวด้วยนะก็คือ6วินาทีหลับ 100% ด้วยนะครับผมพลังโจมตีเขาจะลดด้วยนะแล้วก็ความเสียหายของพลังชีวิตนับไปเป็นพลังชีวิตสูงสุด 15% นั่นเองนะครับโอเคครับ skill 2นะครับผมท่าไม้ตายกระสุนดาวเขียวระเบิดลูกสน skill นี้ก็ระยะใกล้พอกันนะครับผมก็คือจะปล่อยเขาเรียกว่าลูกระเบิดออกไปนะครับผมหลายๆลูกนะครับผมนะก็ศัตรูโดนก็จะติดซัดปิวด้วย นะครับจะโดน knockback นั่นเองนะครับ skill นี้ค่อนข้างแรงนะ นะครับผมแต่ว่าให้คุณสังเกต skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งจะค่อนข้างจะ cooldown ไว้ดังนั้นมันเป็นกิมมิคของตัวละครนี้นะครับผมเมื่อคุณนะครับผมใช้ skill หนึ่ง กับศัตรูที่อยู่ในธงนะครับผมจะสามารถยึดธงได้ทันที งงไหมก็คือถ้าศัตรูติดหลับนะครับผมและศัตรูยืนในธงคุณจะใช้ความสามารถของบิ๊กมัมทันทีก็คือยึดธงไม่สนคนยืนนะครับอันนี้คือกิมมิคของเขาเลยนะแล้วแน่นอนครับเขายึดเร็วขึ้นแน่นอนถ้าศัตรูยืนในธงเพราะว่าคุณสมบัติของเขานะครับผมนี่ผมให้ดูก่อนนะคุณสมบัติของเขาถ้าเกิดคุณ combo กับ skill หนึ่งนะครับสายโล่ยืนอยู่แล้วคุณก็ combo กับ skill หนึ่งนะครับผมทำให้เขาหลับนะคุณจะมี trade นะครับผมยึดธงเร็ว 50% กันเลยทีเดียวนะครับผมและแน่นอนยังไม่หมดนะครับผมถ้าเกิดยืนในธงคนเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะยืนในธงคนเดียวความเร็วการชิงสมบัติจะเพิ่มขึ้นอีก 50% หมายความว่าจะเพิ่มขึ้นถึง 100% ถ้าเกิดคุณยืนในธงคนเดียวพร้อมกับทำให้ศัตรูหลับนั่นเองนะว่าเฮ้ย อันนี้คือตัวละครหนึ่งนะครับผมที่สามารถใช้ trait EX ได้นะครับผมนะแต่ว่าในเงื่อนไขคือคุณจะต้องทำให้เขาหลับนั่นเองนะส่วน trait อย่างอื่นก็มีการตายนะครับผมลบสถานะแชงนะครับผมลบสถานะแข็งแกร่งได้ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ย่น cooldown skill หนึ่งนะครับเห็นไหม skill หนึ่งเป็น skill ที่สำคัญมากๆนะครับผมย่น cooldown skill 100%เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 50 ก็หมายความว่าไงหมายความว่าตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละครคล้ายๆ God วิ่งแดงนะครับผมเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ได้ แล้วก็สามารถที่จะยึดธงได้นะครับผมถือว่าเป็นตัวผสมผสานระหว่าง God 2ตัวเลยครับสายหมัดกับสายวิ่งรวมกันนะครับผมก็เลยบังเกิดมาเป็น God บุกถล่ม Onigashima คล้ายๆย้อมแมวนิดนึงแต่ผมมองว่ามันก็เป็นสายวิ่งที่ค่อนข้างเล่นดีอยู่นะครับผมนะแต่ว่าต้องเล่นในทิศทางของมันนะครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปดูแนวทางการเล่นนะครับผมไปดูปาร์ตี้กันครับโอเคครับปาร์ตี้159นะครับผมฟูๆเลยครับใส่โลกใหม่นั่นเองนะครับผมตัวละครนี้สู้แชงได้ไหมก็ต้องระวังแชงนิดนึง <laughs> นะครับผมอาจจะเหนื่อยนะครับผมไปใส่วิ่งไม่ควรจะไปเปรียบเทียบกับการสู้แชงอาจจะล้างฮาคีให้เพื่อนได้แค่นั้นนะครับผมแต่ว่าเอาชนะได้เลยไหมมันจะไม่เหมือน God ฟิล์มเรสนะครับ God ฟิล์มเรสน่าจะชัวร์กว่าในการที่จะตบแชงนะครับผมแต่อันนี้เน้นยึดธงผมว่าผมจะเล่นสไตล์ที่เข้าไปป่วนกับสายโล่มากกว่านะครับผมจะไปป่วนสายโล่นะจะไม่ได้ยึดโยงกับสายหมัดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันครับไปชมกันเลย
คุณรู้หรือไม่มีคนโดนเกรียนไอดีเกมมากกว่า 100 คนต่อวัน ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณเข้าไปกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัยถึง 100%ค่ากลางถูกแสนถูก แอดมินจะเข้าไปเปลี่ยน password ก่อนส่งมอบทุกครั้งป้องกันการโดนเกรียน 100%และแน่นอนมีไอดีดองเพชรจำหน่ายด้วย ถ้าคุณมาจากช่อง Artornative สามารถลดไปเลยถึง 50 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเลยฮะ
โอเคครับผมอยู่ God อุซปนะครับผมร่างบุกถล่ม Onigashima นั่นเองนะจ๊ะโอเคนะครับผมร่างนี้ก็ยึดธงเกรียนนะครับผมมันจะเก่งกว่า God แดงนะนะครับผมจะสไตล์การเล่นคล้ายๆกันคล้ายๆกันเลยนะครับผมคล้ายๆกันแต่ว่ามัน skill มันใกล้ไปหน่อยโอเคดึงไปก่อนนะครับผมวิ่งมาเฮ้ย โอเคลงมานี่เขายึดเกรียนนิดนึงยึดนี่ไงเรียบร้อยครับผม <laughs> ยึดธงอะไรโอเคเราได้ธงฮะปังเรียบร้อยครับผมใช้จัดการด้วยนะจ๊ะเอ้ยมันมาเฮือหลบได้นะครับผมยังเบาอยู่ยิงหน้าแม่งเลย <laughs> โอเคครับลงมาครับไม่ต้องรีบครับเห็นไหมมันจะเกรียนตอนยึดธงนะครับผมโอเคเอ้ยทำไรอะทำไรฮะทำไรครับยิงย่าไปโอ้โหแหมมัน knockback นะครับผมมันกิริจังหวะไม่ได้นะครับโอเคมันเล่นจะเล่นเราว่ามันจะเล่นเราหนีก่อนเนี่ย skill หนึ่ง cooldown ไวมากนะครับผมไวมากๆเลยนะ โอเคใช้ skill ไปเลยบึ้มโอ้โหตายนะครับผม <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ ครับเกิดใหม่อีกหนึ่งทีครับเดี๋ยวเราไปธงเดิมดีกว่านะเพราะว่าเราจะไปยึดธงนะครับผมสายโล่ยืนอยู่ก็น่าจะเสร็จโจรนะ เสร็จโจรนะครับผมถ้าทำให้เขาหลับได้ก็ยึดธง 100% ครับยึดแป๊บเดียวเกตแบบหายเลยนะครับผมนะ นี่คือความเกรียนของเขานะครับผม คือผมพยายามเน้นสู้กับตัวละครที่อยู่ในธงนะครับผมจะเป็นสายโล่ก็ได้สายหมัดก็ได้นะครับแล้วก็ยึดเกลียนไปมันก็จะค่อนข้างที่จะทำเกมได้นะครับผม ต้องเข้าใจว่ามันเป็นสไตล์ก๊อตอุซบร่างแดงอ่ะ <laughs> เอาไปไหนอุรุตอ๋ออุรุตอ้าวอุรุตมันไปเลยนะครับผมไปการตรงกลางโอเคมันสนตรงกลางมากกว่าไม่เป็นไรงั้นเราก็ยึดนะครับผมยึดเร็ว 50% เปล่าไม่มีใครอยู่ในเขตสมบัติเฮ้ยอุ้ยหลบได้ วิ่งจุกจุกเป็นตัวจุกนะครับผมตัวนี้ <laughs> ต้องเล่นป่วนหน่อยนะต้องเล่นป่วนหน่อย เอากระสุนระเบิดไปไม่โดนนะครับผมแหมนั่นฆ่าก่อนนะโอเค <laughs> ช่วยด้วยเลยโอเคครับไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวบิ๊กมัมโอ้บิ๊กมัมมาหรือเปล่านะครับผมบิ๊กมัมนี่ทำให้หลับได้ครับคือส่วนใหญ่สังเกตเลยนะครับว่ายุคนี้เป็นตัวฐานะเยอะมากนะครับผมนะยิงแอบ <laughs> โดนด้วย โอเคข้ามเลยอย่ามาโตหันมาอย่ามาโตข้ามมันซีข้ามมันเลยนะครับใจมันหลับโดนพายุตายไม่ได้นะหลบได้ทมินแล้วก็ลูกสนพิฆาตปึ้งโอ้โหโดนนะครับผมบิ๊กมัมตุยไปเรียบร้อยอะเห็นไหมเราจะเกียนธงได้ครับผมธงนี้อยู่ยาวเลยฮะตั้งแต่เราเกียนได้นะครับผมโอเคนี่ไงย่าพิฆาตมารเฮ้ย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 อย่านะนี่หลับหลับหลับแล้วไม่ต้องไปโจมตีก็ได้ครับให้มันหลับไป6วินะครับผมเพราะเราฆ่าเขาไม่ได้หรอกครับผมโอเคโอ้โอ้มันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จ โดนไปแล้วหลบก่อนมี2ชีวิตนะครับผมกันธงได้นะครับคล้ายๆก๊อตครับผมเรียกสไตล์ก๊อตเลยนะบึ้ง <laughs> อ้าวโดนอ้าวเฮ้ยขอยโดนพายุเดี๋ยวหลอกนะโดนพายุไปนะเรียบร้อย <laughs> โดนพายุตายคู่โอเคนี่คือความเกรียนนะครับผมด่านที่แม่งเจ๋งว่ะ <laughs> ทำให้หลับกลางพายุได้เลยนะครับโอเคไปพบแมตช์ที่2กันครับ ครับก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้นะครับผมมีคนทักมาถามหลายคนนะครับผมบอกว่าพี่มันเก่งหรือเปล่าตัวนี้ตกลงอ่ะพี่อะไรเงี้ยเพราะว่านามิมันก็มาแล้วนะครับผมนะแล้วก็อุซบนะครับผมได้ทำคลิปอุซบมันเก่งหรือเปล่าผมเลยขอไปลองเล่นดูก่อนนะครับผมนะ โอ้ยหลบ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 โอเคดอทดิแล้วก็มีงาย่าพิฆาตนะครับผมคือตัวนี้คล้ายๆก๊อตอุซบครับผมให้เรานึกถึงก๊อตอุซบแต่ว่าด้วย passive หรือว่าอะไรมันผมว่ามันดีกว่าก๊อตอุซบนะ ดีกว่าก๊อตแดงครับผมคือมันพัฒนาขึ้นมาอะไรประมาณนี้ยิงหน้าไปดิ <laughs> คนภาคอยู่ไม่ได้ยินไง มา skill ใส่ผมได้ไงโอ้โห มีโรบินนะครับผมโรบินนี่ตัวปวดแล้วนะตัวปวดแล้วเพราะว่ามันตีโหดูเลือดผมเลย <laughs> โดนตัดเลือดไปนะโอ้โหเด้งเลือดไม่เยอะด้วยนะครับผม ไม่ดีไม่ดีไม่ดีหลบมาก่อนใจเย็นโอ้โห โดนแม่งร่างไอ้นี่นะครับผมเชนเฟอร์นะครับผม <laughs> เรียกว่าเชนเฟอร์โอเคทำไรอ่ะอ้าวโดนดิครับโรบินนี่ไงยิงแม่งเลยโอ้โหโดนไป10,000 <laughs> โอเคครับเราที่ยึดธงกันนะมันจะมีความยึดธงเกลียนนะครับผมเดี๋ยวดูจะยึดไวมากๆยึดไวมากๆนะครับผมโอเคเรียบร้อยครับผมนี่บึ้มเรียบร้อยโอเคยึด 100% โอ้โหเร็วนะครับผมดูคนเร็วเลยเฮ้ยมายืนทำไมอ่ะยืนก็ช้าดิ <laughs> มายืนก็ช้าเดี๋ยวมันไปฆ่าก่อนแล้วก็เมื่อกี้ยึด 100% นะครับคุณเห็นความเร็วไหมเร็วจริงนะนี่ไง โอเคครับยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนโอ้ยยิงยิงยิงโอ้ไม่โดนนะครับผมเขาหลบได้โดนแรงแรงแรง มันโดนแรงเกินนะครับผมโอเคเก็บเลือดก่อนโอ้โหเก็บเลือดก็ไม่รอดนะครับผมเพราะว่าเลือดมันน้อย โอเคเกิดใหม่ครับไปเกียนธงกันนะครับผมฝั่งนู้นมีแชงด้วยนั่นเองนะ จริงๆเหมาะกับการปะทะใส่โล่นะตัวนี้ผมบอกจริงแม่งมันสัตว์มันจัดเลยนะครับผมขอให้ <laughs> พูดลิ้นพันกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแชงเว้ยแชงลบฮาคิได้นะครับผมนะแต่ว่า ก็ไม่เสี่ยงเจอแล้วกัน <laughs> ไม่เสี่ยงเจอแชงโอเค knockback ไปจ้ะโอเคเราไปตรงไกลเลยนะครับผมเราไปตรงไกลเลยเพื่อความปลอดภัยโอ้โหติดมึนแม่งเฮ้ยแทนที่จะกันฐานะนะกันฐานะไปเลยแหมเมตาฟ้านะครับผม นะครับผมแต่เขากันนะแต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขนะครับผมในการลบฮาคิก่อนนะครับโอเคมันจะวุ่นวายนิดนึงโอเคเรายึดทมินไปเนี่ยยึดแล้วไม่เด้งเลือดนะครับผมนี่คือความต้องถ้าใส่เหรียญเด้งเลือดก็โอเคนะปุ้มอ้าวเรียบร้อยโอเคยิงหน้าไปดิแล้วก็นี่เป็น combo นะผมยิงหน้าไปทีแล้วก็ combo <laughs> โดนครับแชงโดนไปก่อนนะครับผมไม่มีฮาคิแล้วก็โดนเลยนะแต่ถ้าเกิดมีฮาคิเขาจะไม่ติดสลบก่อนนะครับผมต้องเข้าใจนะเขาจะไม่ติดสลบนะครับผมเขาจะโดนล้มฮาคิก่อนนะ แล้วค่อยติดสลบโอเค ว่าไงจ๊ะโซโรอ่ะทำไรอ่ะนี่ไงรอเขาดอกก่อนนะครับอ้าวแม่งไม่ติดหลับอีกโอ้โห โอเคจบไปครับแมตช์ที่2ครับผมนี่คือความปวดครับอย่าลืมว่าเป็นตัวยึดธงก็ต้องยึดธงนะไม่ได้เล่นเป็นสายหมัดนะครับผมนะไปพบแมตช์สุดท้ายกันเลยฮะ โอเคครับแมตช์สุดท้ายนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมหามารีวิวจนได้นะจ๊ะสำหรับก็อดอุซบร่างนี้นะครับผมนะก็สำหรับผมแล้วเก่งไหมครับเก่งครับผมถ้าคุณเล่น step ดีจริงๆนะครับคือย้ำว่า step แบบก็อดอุซบร่างเก่าอ่ะเข้าใจป่ะอย่างร่างเก่าเนี่ยมันมาตบพวกสีเขียวถูกไหมฮะแต่ยุคปัจจุบันก็ตบยากนิดนึงนะครับมันก็ตบ meta ตามสถานการณ์ไปนะแต่ตัวนี้ก็มาชดเชยนะครับผมสามารถยืน meta ได้ในลักษณะของสายวิ่งแต่ต้องป่วนจริงๆนะ ถ้าเกิดเราเล่นในเชิงของสายหมัดมากเกินไปเนี่ยผมว่ามันจะทำประโยชน์ได้น้อยนะครับผมอันนี้พูดจริงๆนะมันจะต้องวิ่งยึดธงนะครับผมพยายามหาจังหวะยึดธงอะนะโอเคไหมฮะ โซโรทมิน ไม่ไงเห็นไหมโดนครับผมแล้วเราก็ยึดครับมันจะยึดเร็วมากเห็นไหมคือ6วิเนี่ยยังไงก็ทันครับผมทีนี้พอยึดเสร็จเนี่ยคือปัญหาครับเพราะว่าเราก็ต้องหลบออกมานะครับผมแล้วก็ย่าระเบิดทมินไปนะครับต้องมีสอง skill นิดนึงฮะเพื่อยื้อนะครับผมเพื่อยื้อศัตรูออกมานะแต่เขาถึงให้เรามา2ชีวิตนะครับผมนี่ไงหลบไปโอเคโอ้โหโดนน้ำแข็งนะครับเท่อยู่นะนี่นะครับผมปฏิมากรรมน้ำแข็งโอ้โหโดนไป40,000เมื่อกี้จริงๆก็ต้องตายแล้วล่ะ <laughs> โอเคโซโลทำไมนี่ไงโซโลเล่นแง่ผมเหรอแล้วก็ยิงหน้าไปเลยครับผมนี่คือความปวดนะคือมี2ชีวิตไงได้เปรียบนะครับผมมี2ชีวิตได้เปรียบโอเคถอยมาโอ้โหโดนคิงวะแม่งเอ้ยโอเคครับไม่เป็นไรครับ โอเคเกิดใหม่นะจ๊ะมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปธงไหนดีนะอุ้ยธงบ้านทำไมโดนเยอะเยอะทำไมโดนเยอะจัง ไม่โดนเยอะจังโอเคไม่ได้ครับเราไปใส่วิ่งก็ยังพลิกเกมได้นะครับผมไม่ต้องรีบแล้วหลบพิฆาตออกมาแล้วก็หลับไปซะนี่ย่าโอ้โหย่านิทานไม่โดนนะครับผม มันไม่โอ้ยหลบพลาดไปแล้วนะ <laughs> ยิงไปยิงไปยิงธรรมดาก็ได้นี่ยิงธรรมดากว้างอยู่นะยิงธรรมดากว้างอยู่อู้ติดตัดเลือดนะครับผมปัญหาแล้วอ้าวมันหนีมันไม่ยอมฆ่าเราว่ะว่ะดีว่ะมันไม่ฆ่าเรานะครับผมโอเคไม่ฆ่าเราเราก็ยิ้มไปดิเฮ้ยแชงใจเย็นดิค่อยๆคุยกันแชงโอ้โหโดนพายุด้วยโดนทั้งพายุและแชงนี่ผมจะกลัวอะไรดีวะเอาจริงผมจะกลัวอะไรดีเนี่ยเอ้ยอะไรทำไมโอ้โหโดนนะครับผมนะ หลบมาถ้าหนีก่อนนะครับผมไม่จำเป็นต้องปะทะแล้วนะครับผมนะ หลบออกมาดีกว่าโอเคตรงนี้ว่างนะครับผมตรงนี้ว่าง งั้นเราก็ยึดก่อนนะครับไม่มีคนอยู่ในธงก็ยึดไปเลยครับ 50% นะ เร็วอยู่นะครับผม อุ้ยไปรอดนะคือตัวใหม่ๆปัจจุบัน EX ที่เป็นสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่ติดฐานะหมดนะครับผมดังนั้นอุซปก็มาลักษณะของ meta สถานะนะ สามารถเล่นได้ครับสำหรับ Legend ตัวนี้ครับผมโอเคอู้หลบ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 โอเคแชง <laughs> แชงจะยึดนะครับผมคิดว่าทันไงยิงนี่หลับไปนะครับผมนะแล้วก็ยาระเบิดพิฆาตมาโอ้โหกระเด็นออกมาเรียบร้อยครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。